เพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับว่าใครต้องใส่ของอะไร ใส่อะไรถึงจะแรงกว่ากัน ระหว่างเซตจุดอ่อนและก็เซต cri ของเซตวัว ซึ่งคลิปนี้ครับผมจะมาลอง test กันนะฮะว่าเซตจุดอ่อนหรือเซตวัวเนี่ยนะที่เป็นเซต critical เนี่ย damage ต่างกันเท่าไหร่นะครับ โดยเราจะเน้นเป็นสาย PVP เป็นหลักนะครับ มาครับแต่ก่อนเราเริ่มกันนะฮะอย่าลืมฝากกดไลค์และกด subscribe ครับเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่หาร้านเติมเกม Seven Knights Re:Birth ราคาถูกครับ นี่เลยครับผม CookieLand Shop นะครับ ร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย No Refund หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เติมสนุกไม่มีสะดุดต้อง CookieLand Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ อย่างที่บอกเพื่อนไปนะครับ วันนี้ก็จะมีคำถามหลายคนเลยนะว่าโอเค ใช้คลายเนี่ยใส่เซตจุดอ่อน หรือว่าเซต Critical Damage เนี่ยจะแรงกว่ากันนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมีทั้งหมด สอง เซตด้วยกันนะ เซตแรกครับเรามีเซตจุดอ่อนที่ใส่อยู่ตอนนี้นะครับ ความเร็วเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด นะ อัตรา cri อยู่ที่ สามสิบเก้า แล้วก็ความเสียหาย critical ครับอยู่ที่ สองร้อยสี่ นะ ต่อมาครับอีกเซตหนึ่งนะฮะก็จะเป็นเซต cri นะครับ ซึ่งเซต cri นะฮะเซต cri ของผมเนี่ยก่อนที่จะใส่เซตจุดอ่อนนะครับผมทำ cri สุดมากๆเลยนะครับสำหรับเซต cri สาย speed นะครับแล้วก็สาย PVP ของผมนะ ซึ่งชิ้นแรกเนี่ยนะครับความเร็วอยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ความเร็วอันที่สองเนี่ยอยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งเซต cri เซตเนี้ยเนี่ยผมดันความเร็วได้ทั้งหมด แปดสิบห้า เลยสำหรับคลายนะครับเดี๋ยวเราจะมา test กันนะฮะว่าระหว่างเซต cri สาย damage กับอ่าสาย PVP กับเซตจุดอ่อนสาย PVP นะครับอะไรมันจะแตกต่างกันความแรงต่างกันเท่าไหร่ครับแล้วข้อดีข้อเสียเนี่ยเป็นยังไงบ้างมาครับผมเดี๋ยวเราเริ่มจากการ test กันก่อนนะว่าโอเคถ้าเราเอาไปสู้เนี่ยในส่วนของตัว อ่าประจนภัยนะครับว่า damage มันเท่าไหร่อะไรยังไงอะไรแบบนี้นะฮะเดี๋ยวเรามา test กันนะครับซึ่ง ด่านที่เราจะ test นะครับเดี๋ยวผมขอ test เป็นด่าน สิบห้าขีดหนึ่งละกันนะครับเรา test กันที่ สิบห้าขีดหนึ่งอ่าเดี๋ยวเราใส่คลายก่อนนะครับใส่คลายมาตรงนี้อ่าใส่คลายปุ๊บนะฮะส่วนตัว damage ที่เรา buff มาเราใส่เป็นอ่าตัวของบิสกิตแล้วก็ลีน่าละกันนะครับอ่าบิสกิตบิสกิตใส่มาตรงนี้อ่านี่บิสกิตลีน่านะครับใส่แบบนี้เลยนะฮะซึ่งเดี๋ยวเริ่มจากเซตที่เราใส่กันอยู่นะฮะก็จะเป็นเซตจุดอ่อนนะครับตัวของ stat ครับก่อนที่เรา test กันนะฮะเดี๋ยวเรามาได้ดูสักเล็กน้อยพลังโจมตีกายภาพครับอยู่ที่ สามพันแปดร้อยแปดสิบแปด นะครับตัวของความเร็วอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด อัตรา critical อยู่ที่ สามสิบเก้า ความเสียหาย cri อยู่ที่ สองร้อยสี่ แล้วก็โจมตีจุดอ่อนอยู่ที่ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเราก็จะเล่นเป็นกึ่ง cri กึ่งอ่ากึ่ง cri กึ่งจุดอ่อนนะครับเราใส่เซตจุดอ่อนมีจุดอ่อนติดได้นะครับแล้วก็มี cri ด้วยซึ่ง cri ของผมเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ บวกกับอีก สักอ่า passive นะครับมาตรงนี้ passive บวก ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราคริเราอยู่ที่ประมาณ หกสิบหก เท่านั้นนะครับสำหรับอัตราครินะครับชิ้นแรกนะฮะเราใส่เป็นความเสียหาย critical ครับออฟรองมีความเร็ว สิบสอง นะความเสียหาย cri แล้วก็มีอัตราคริส่วนชิ้นนี้นะครับเป็นอัตราโจมตีจุดอ่อนนะครับออฟรองเป็นอัตราคริความเร็วและมีพลังโจมตีชิ้นนี้นะครับเป็นพลังโจมตีพลังโจมตีความเร็วนะครับตอนนี้ไม่มีอัตราคริเลยถ้าจะเก่งกว่านี้นะฮะก็ต้องหาความเร็วนะครับแล้วก็ออฟรองเนี่ยเป็นอัตราคริหรือว่า damage cri นะครับส่วนชิ้นนี้นะฮะเป็น damage cri เป็นอัตราคริแล้วก็ความเร็ว สิบสอง นะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าผมเน้น speed หลักๆขั้นต่ำ สิบสอง หมดเลยเพราะว่าเราเน้นเป็น PVP นะฮะอ่าโอเคครับแล้วก็ตัวของสายจุดอ่อนนะครับข้อดีนะฮะมันจะตีทะลุเกราะนะครับพวกตัวละครที่มันแบบต้านทานเยอะๆบล็อกเยอะๆนะครับซึ่งไอ้พวกบล็อกเยอะๆต้านทานเยอะๆเนี่ยเราจะทำให้ตีติด cri ยากนะครับซึ่งจุดอ่อนเนี่ยมันก็จะตีทะลุนะฮะแล้วก็ damage แน่นๆนะครับอาจจะไม่ต้องติด cri ก็ได้นะแต่จุดอ่อนติดก็แรงเหมือนกันนะครับเหมือนแบบพวกทะลวงจุดจุดอ่อนทะลวงเกราะอะไรประมาณนี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามา test ดูกันว่า damage ตอนที่ใส่เซตนี้เนี่ยนะครับ damage เท่าไหร่บ้างนะครับ อ่า damage มาตรงนี้เดี๋ยวเรา test กันสอง skill นะครับมาอันแรกนะฮะ งัดมา ปื้มมาโอ้โห หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับสังเกตว่าได้ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับติดจุดอ่อนด้วยติด cri ด้วยนะฮะ boost damage มาแบบนี้อ่ะแซ่มาประมาณ หมื่นหกพัน นะครับโอ้โหดอกแรกแล้วก็ปาดมาจังหวะนี้โอ้โหติดตัวจุดอ่อนเยอะๆเลยนะครับอ่าเดี๋ยวผมขอเอางี้ดีกว่าผม test กันโดยที่เราจะใช้เป็น skill ล่างละกันนะครับ test จาก skill ล่าง skill เดียวเลยเพราะว่าโอเคถ้าเรา test สอง skill เนี่ยเดี๋ยวมันอาจจะไม่เห็นภาพนะครับเดี๋ยวเราขออนุญาต test เป็น skill ล่างของตัวเอ่อ ตรงตัวคลายนะครับแล้วก็การ boost damage เนี่ยนะฮะเดี๋ยวผมว่าผมไม่ boost damage ดีกว่าเพราะว่า รู้สึกว่าเราใส่ boost damage มาแล้วเนี่ย damage มันอาจจะไม่นิ่งสักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราใส่เป็น plain ๆเลยตัวแบบเงือบเงือบเลยอ่าใส่ตัว sup มานะครับอ่าใส่ sup มาแบบนี้เลยนะฮะชัดเจนกว่าแล้วก็ด้านล่างนะครับมาตรงนี้มา test กันเลยนะครับว่า damage เท่าไหร่นะครับสำหรับการดึงโซ่ดอกล่างนะครับ มาจังหวะนี้อ่ะปาดมาอืจุดอ่อนติดจุดอ่อนนะฮะติดจุดอ่อนติด cri ด้วยประมาณหมื่นหนึ่งนะครับอ่าหมื่นหนึ่งอ่าเดี๋ยวเราต่อกันมานะครับ นะให้เห็นภาพเลยแหละภาพนะครับเรา test กันที่ skill เดียวเลย นะฮะอ่าเรามาดูดอกนี้ท่านผู้ชมจังหวะนี้กระตุกมาหมื่นเจ็ดสองหมื่นนะฮะปาดไปหมื่นหนึ่งอ่าโอเคก็ พอตีไอ้พวกที่มันเป็นแบบเนื้อล้วนๆไม่ใช่พีพวกแบบต้านทานเยอะบล็อกเยอะนะครับ จุดอ่อนทำได้อยู่ที่ประมาณนี้นะ damage maximum เนี่ยประมาณ หมื่นแปด โซ่นะฮะถ้าโซ่ติดติด cri ก็ประมาณหมื่นหนึ่งติด cri ติดจุดอ่อนนะครับซึ่งสายจุดอ่อนเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องดัน cri นะฮะเยอะจน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่ามันมีโอกาสติดจุดอ่อนอ่าแต่ถ้าจุดอ่อนมีติด cri ก็มีโบนัส damage ไปเมื่อกี้สังเกตดูนะฮะจุดอ่อนด้วยติด cri ด้วยเนี่ย damage อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสามพัน นะสำหรับเซตนี้นะครับตัว stat ผมก็แจ้งไว้แล้วนะทุกคนนะประมาณนั้นอ่ะกระตุกมา หมื่นเจ็ด หมื่นแปดพัน อ่าประมาณนี้ส่วนแส้เวลาฟาดทีก็ หมื่นหนึ่งพัน นะครับอ่า damage ประมาณนี้นะครับ โอเคนะฮะ ต่อมานะครับเดี๋ยวเราจะไป test กันใน arena กันนะครับซึ่งเราก็ test กับคุณ Just J นะฮะมาตรงนี้ผมขอคุณ Just J เนี่ยลอง test damage กันนะครับว่า damage เท่าไหร่นะครับมาตรงนี้เดี๋ยวเรามา test กันนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราใส่เป็นเหมือนเดิมเลยนะครับตัวของ PVP นะฮะเราใส่เป็นเหมือนเดิมเลยเราใส่เป็นอ่า รีน่าไม่ใช่ใส่รีน่าใส่พวกตัวแท้งอ่าพวกตัวแท้งแป๊บนึงนะครับขอลองด่วนปึ๊บ อ่าลีไม่ใช่ลีเนี่ยว่าลีของไม่มีอ่าอีวานลีนะครับแล้วก็ตัวแทงแทงหน่อยแทงแทงหน่อย อ่าปึ๊บ คารอนอ่าแล้วก็นี่มาอ่าโอเคแทงแทงหน่อยนะครับแล้วก็ test กันสอง skill นะฮะอ่าเดี๋ยวดู damage กันนะครับ อันนี้เซตจุดอ่อนนะฮะเดี๋ยวเราจะ test แบบนี้เซตจุดอ่อน นะครับมาจุดอ่อน มาตรงนี้คุณจัสเจเปิดมาเลยนะจังหวะนี้บื้อมาโอ้ หกพันเจ็ดร้อย นะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งคุณจัสเจนะฮะตายไปแล้วนะครับตรงนี้แล้วเดี๋ยว test อีก skill หนึ่งนะเอา damage เท่าไหร่ มาตรงนี้บลัมโอ้โหติดจุดอ่อนรัวๆนะ สองพันสี่ร้อย นะประมาณ หนึ่งพัน สองพันสี่ร้อย นะอ่ะประมาณนี้ อ่าต่อมานะครับเดี๋ยวอีกสักสามรอบนะสองรอบแล้วก็สามรอบ เซตจุดอ่อนเซตจุดอ่อนเนี่ยมันจะดีตรงที่โอเคเราตีแทงเข้านะครับอ่ะบึ้มมา สามพัน นะติดจุดอ่อน สามพัน ห้าพัน นะครับ อืม ตรงนี้ฮิวมาอ่าเดี๋ยวเราอีกสักดอกหนึ่งนะครับมาตรงนี้บลื้มมาโอ้ อลิอลิสไตล์เหมือนเดิมนะครับคาม่าไม่ตายอ่าอีกสักไม้หนึ่งนะครับสำหรับเซตจุดอ่อนนะ นี่จุดอ่อนมันก็จะมีข้อดีเวลาตีตัวแท้งอย่างนี้นะครับนะมันก็จะตีเข้านะครับบึ้มมาโอ้ตรงนี้ติด cri ไม่ค่อยมากครับแต่อือหือนี่ฟาติดติดจุดอ่อนติด cri เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองพันสองร้อย นะถ้าเป็นการอ่าแซ่ฟาดนะครับดอกนี้ อ่าแล้วก็อีกสักดอกหนึ่งครับจังหวะนี้อือสี่พันเจ็ดร้อย สี่พันเจ็ดร้อย นะครับสำหรับ damage ที่ทำได้นะฮะ อ่าโอเคครับอันนี้ก็จะเป็นเซตจุดอ่อนนะ test ทั้งตัวของผจญภัยแล้วก็ตัวของ arena นะครับต่อมานะฮะเซต cri นะครับอันนี้เป็นเซตเรือธงผมเลยเพราะว่าเซต cri เนี่ยผมดันสวยมาก นะครับดันไว้สวยมากแล้วก็ สุดเลย สำหรับเซต cri นะครับอ่าเซต cri ก็จะเป็นคลายคิอ่าคลาย cri นะครับเปลี่ยนอุปกรณ์มาโอเคเรียบร้อยนะครับ มาเดี๋ยวเราจะไป test กันเซต cri นะครับซึ่งเซต cri เนี่ยความเร็วอยู่ที่ แปดสิบห้า อัตรา cri อยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด นะครับความเสียหาย cri อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ แล้วก็จุดอ่อน ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มีเลยนะครับแทบจะน้อยมากไม่มีเลยนะสำหรับจุดอ่อนนะครับแล้วก็ตัวของการผจญภัยนะฮะเดี๋ยวเราไป test กันว่า damage เท่าไหร่นะครับ อ่าการผจญภัยก็เป็น สิบห้าทับหนึ่ง เหมือนเดิมนะครับ นะครับซึ่งสรุปกันก่อนนะตอนนี้ก็คือเซต cri damage ของผมเนี่ยจะใส่เป็น อ่าพลังโจมตีเนี่ยอยู่ที่ สี่พันแปดสิบแปด นะครับความเร็ว แปดสิบห้า อัตรา cri ห้าสิบเจ็ด damage cri สองร้อยสี่สิบ จุดอ่อน ห้า นะครับซึ่งแต่ละชิ้นชิ้นนี้ก็จะเป็นความเสียหาย cri นะครับออฟรองเป็นความเร็วเป็นพลังโจมตีเป็นความเสียหาย critical ชิ้นที่สองครับความเสียหาย critical นะครับมีจุดอ่อน ห้า มาตรงนี้มีความเร็ว สิบสอง แล้วก็มีพลังโจมตีนะครับชิ้นที่สามนะฮะมีความเสียหาย critical ความเร็ว สิบหก แล้วก็เป็นออฟรองพลังโจมตีชิ้นนี้ก็เป็นออฟรองเป็นอัตรา cri ความเร็วแล้วก็พลังโจมตีนะครับสำหรับเซตที่ผมใส่เป็นสาย cri damage นะครับ มา test กันดูนะว่า damage เท่าไหร่นะสำหรับตัวเซต cri ที่เราดันมาเยอะมากๆนะครับมาจังหวะนี้ครับปาดมาบึ้มมาโอ้หมื่นเก้านะครับสังเกตดู เก้าพัน หมื่นเก้า นะ damage เนี่ยฮะน้อยกว่าเซตจุดอ่อนนะครับ นะฮะดูทรงแล้ว น่าจะน้อยกว่าเซตจุดอ่อนนะต่อให้ damage cri จุดอ่อนไม่ค่อยเยอะอ่ามาจังหวะนี้โอ้โหสองหมื่นอ่าเก้าพันนะครับแต่ damage รู้สึกว่าคงที่กว่านะฮะ damage คงที่กว่าเพราะว่า damage cri มันมีจุดเด่นตรงนี้แหละครับเรื่องการ damage คงที่ถ้าเราดันอัตรา cri เกือบเกือบร้อยเนี่ยนะฮะมันจะเข้ากันกระจุยเลยโอ้โหแต่ว่า สังเกตดูนะครับเมื่อกี้ ติดจุดอ่อนด้วยแล้วก็ติด cri ด้วยนะครับ damage maximum เนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน นะซึ่งครั้งที่แล้วเนี่ยเซตจุดอ่อนทำได้ที่ สองหมื่นสามพัน นะครับ มาตรงนี้กระตุกมา สองหมื่น นะประมาณ สองหมื่น นะครับอ่าส่วนเซตจุดอ่อนเนี่ยเวลาตีติดนะครับก็ประมาณ หมื่นเจ็ดพัน หมื่นแปดพัน นะ โอเคเดี๋ยวลอง test อีกสักสองรอบนะครับให้เห็นภาพนะเผื่อดูย้อนดูอ่ะตอนนี้เมื่อกี้ติดจุดอ่อน สองหมื่น damage เก้าพัน damage นะครับโอ้โหสังเกตดูว่าตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะให้ แหมอันนี้อันนี้เซต cri แบบดันสูงสูงเลยนะแบบว่าดาวแบบแบบ speed แปดสิบห้าเลยนะทุกคน อ่านี้ เก้าพัน damage นะครับ สังเกตดูว่าโอเคก็ damage drop กว่าเซตจุดอ่อนนะครับแต่ว่าถ้าเซตจุดอ่อนไม่ติด cri damage ก็จะสู้เซต cri ไม่ได้นะครับอ่ะมาตรงนี้ สองหมื่น โอ้ damage โอ้โหติดจุดอ่อนมา หมื่นหนึ่งพัน นะทุกคน แต่ว่าโอกาสติดยากอยู่แล้วนะครับเพราะว่าออฟลองจุดอ่อนเราน้อยมากนะครับอ่ะประมาณนี้ครับสำหรับการผจญภัยนะแล้วก็ต่อมาครับเราไป test กันเหมือนเดิมนะกับคุณจัสเจแกก็เล่นโตเหมือนเดิมนะครับมาตรงนี้ อ่าเดี๋ยวเรา test กันดูนะ พอใส่เป็นอ่าเซต cri damage เนี่ย โอเคครับ ต่อมาเดี๋ยวเราจะ test กับคุณเจเจกันนะฮะ มาตรงนี้นะว่า damage อะไรยังไงบ้างนะครับ ซึ่งเราใส่เหมือนเดิมเลยนะฮะ ซึ่งตัวที่เราใช้ก็จะเป็นอีวานนะครับ เป็นอ่าเดรูซี่อ่าแล้วก็ลีคารอนอ่าโอเคเหมือนเดิมนะครับ อ่ะเดี๋ยวดู damage กันนะฮะว่า damage เท่าไหร่นะครับสำหรับเซตนี้นะฮะเซต cri นะครับ มาเซต cri ดอกนี่ครับ ปาดมาบึ้มมา โอ้โหเจ็ดพัน damage ครับด้านหลังนะฮะ ตี monster เนี่ยอาจจะเบากว่านะครับ แต่ว่าพอมาตีคนเนี่ย ที่เป็นแบบป้องกันบล็อกไม่ค่อยเยอะเนี่ยนะฮะ เข้ากันเลยนะทุกคนตายเลยสำหรับคาม่านะครับ แต่ว่าอลิสเนี่ยไม่ตายนะฮะ ครั้งที่แล้วเนี่ยเซตจุดอ่อนเนี่ยทำให้อลิสตายได้เกือบทุกรอบเลยนะครับ แต่ว่ารอบนี้อลิสไม่ตายนะครับ แต่คาม่าไปโดน cri เต็มๆแล้วตายเองนะฮะอ่ะเดี๋ยวมาดูอีกรอบหนึ่งครับ จังหวะนี้กระตุกมา โอ้โห ติด cri ด้านหลังติดจุดอ่อนนะฮะ เก้าพัน damage ไปเลยนะครับ ก็ทำให้คาม่าแตกไปอีกรอบหนึ่งนะ แล้วก็ปาดอีกหนึ่งที โอ้โห มาตรงนี้อลิสติด cri มานี่ ตายเหมือนกันนะครับ อ่าโอเค ประมาณนี้ อ่าไม้สามกันดูนะ ให้ดูสักห้าไม้นะครับ จะได้ตัดสินใจกันถูก มาตรงนี้ปึ๊บมาบ้างมาโอ้รอบนี้ไม่ติด cri นะฮะไม่ตายครับ รอบนี้ไม่ตายเลย เมื่อกี้ติด cri รัวๆฮะแต่ตรงนี้ไม่ติด cri นะครับ ถ้าไม่ติด cri เนี่ย damage มันก็จะเบาอย่างเห็นได้ชัดนะครับอ่าแล้วก็กระตุกมาติด cri เจ็ดพันนะโอ้โหคาม่าตายสามไม้เลยนะสำหรับสอง skill ครับ แต่ว่าอลิสก็รอดอยู่นะครับนะอันนี้ก็จะเป็นข้อดีของใส่ cri damage นะฮะมาตรงนี้มาครับแล้วก็กระปักกระตุกมาจังหวะนี้โอเคครับ ตรงนี้ติดจุดอ่อนด้วย ฟุกติดจุดอ่อน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ติด cri ด้วยนะครับ หายสองเลยนะ จังหวะนี้ครับ ไม่ธรรมดานะสำหรับสาย cri damage นะครับ เซตนี้ก็ถือว่าแรงอยู่นะฮะอ่ะกระตุกมาติด cri อีกแล้ว ตายอีกแล้วนะครับ แล้วก็รอบนี้อลิสรอดนะ แล้วพอฮิวกลับมานี่ แล้วก็ดอกสองกระตุกตายอยู่แล้วเลือดแค่นี้ มาจังหวะนี้บึ้งมาเรียบร้อยติด cri กันไปเลยนะครับ อ่าโอเคครับ ก็ test เป็นประมาณนี้นะครับ สรุปนะฮะ หลังจากที่ได้ test กันทั้งเซตจุดอ่อน แล้วก็เซต critical เนี่ย ผมคิดว่าผมแอบชอบเซตจุดอ่อนมากกว่านะครับ เพราะว่าโอเคเซตจุดอ่อนเนี่ยมันก็ถ้าเราบิวของแบบให้มันดีกว่านี้อีก หาออฟรองอัตรา cri เสริมเข้าไปหน่อยนะฮะ หรือว่าจะเป็นแบบ damage cri เสริมเข้าไปหน่อยนะครับ จุดอ่อนเล่นสัก หกสิบเจ็ดสิบ เนี่ยนะฮะ มันก็ถ้ามันติด cri เมื่อไหร่ พร้อมจุดอ่อนเมื่อไหร่เนี่ย damage สังเกตดูว่าแรงหูฉีกเลยนะครับ ส่วนเซต Critical นะฮะ ข้อดีครับ damage maximum อาจจะไม่เท่ากับเซตจุดอ่อน แต่ว่าข้อดีของเขาก็คือ สาย cri เนี่ยนะครับ damage มันค่อนข้างที่จะคงที่ถ้าเราดันอัตรา critical เกือบเกือบร้อยเนี่ยนะครับมันจะติด cri เกือบทุกดอกนะฮะแต่ก็มีข้อเสียในการที่ถ้าเราไปตี ตัวของตัวละครนะครับสาย PVP ที่เขามีค่าบล็อกสูงๆนะฮะหรือว่ามีค่า ค่าป้องกันเยอะๆ ค่าบล็อกสูงๆเนี่ยโอกาสติด cri ก็จะน้อยตามลงไปนะครับ เมื่อกี้ก็สังเกตดูนะ ถ้าเราตีติด cri เนี่ยโอ้โหก็แรงอยู่นะแต่ถ้าไม่ติด cri เนี่ยไม่ตายนะครับก็ทน damage ได้นะครับ ตรงนี้นะสำหรับตัวของไคลนะครับ โอเคครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงนะฮะชอบเซตไหนกันก็ลองปรับลองเอาไปใช้กันดูนะครับ ผมก็ลอง test ให้แล้วแหละ ผมก็บิวมาสุดทั้ง สองเซตแหละ ทั้งเซตจุดอ่อนแล้วก็เซต damage critical นะครับก็ลองตัดสินใจกันดูแล้วก็เอาไปทำกันนะครับ ส่วน stat นะครับก็ดูได้ที่ผมที่ผมผมขึ้นให้เลยนะครับ ผมก็ขึ้นไว้ว่าเซตไหนผมใส่ stat อะไรยังไงนะครับแล้วก็ตัวของค่า cri เท่าไหร่ค่าจุดอ่อนเท่าไหร่นะครับก็ลอง balance ดูนะครับแต่ว่าถ้าตัวของเซต critical เนี่ยผมคิดว่าถ้าเราบิวออฟรองเนี่ยให้มันได้ความเร็ว แปดสิบ ขึ้น แล้วก็จุดอ่อนให้สักประมาณ สามสิบ ยี่สิบ สามสิบ เนี่ยผมคิดว่าอาจจะแรงนะครับอาจจะแรงกว่านะครับไม่แน่ใจเหมือนกันก็ต้องลองปรับของกันดูอีกทีนึงนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับใครมีคำถามอะไรสามารถถามได้ใต้คลิปเลยนะครับสวัสดีครับ